โพงพางเครื่องดักจับสัตว์น้ำที่เย็บเป็นถุงอวนยาว 40-80 เมตร ปากโพงพางกว้าง 20-40 เมตร มีเสาไม้ยึดสองข้างไว้ จะสามารถดักจับสัตว์น้ำได้ในปริมาณมาก ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้กรมประมงและกรมเจ้าท่า มีประกาศออกมาให้ผู้ประกอบการโพงพางทั่วประเทศรื้อถอนโพงพางออกจากพื้นที่ภายใน 30 วัน เพราะระบุว่าผิดกฎหมายจราจรทางน้ำ แต่ในขณะเดียวกันเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำที่ชาวบ้านบางชันจังหวัดจันทบุรีใช้ จะเรียกว่าหลักเคย มีลักษณะคล้ายโพงพางแต่เล็กกว่า ซึ่งชาวบ้านบางชันใช้หลักเคยดักจับสัตว์น้ำมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว ดังนั้นประกาศดังกล่าว จึงทำให้ชาวประมงพื้นบ้านในชุมชนบางชัน ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง
ชาวบ้านก็ยังจำเป็นที่ต้องทำอาชีพนี้อยู่เพราะอะไรครับเพราะเป็นอาชีพหลักนะครับอาชีพหลักที่มาจากบรรพบุรุษเพราะงั้นในผลกระทบที่ถ้าเกิดหน่วยงานรัฐจะใช้ในเรื่องข้อกฎหมายที่จะบังคับใช้หรือถอนเนี่ย ผมก็เคยถามหน่วยงานรัฐนะครับว่ามี3ประเด็นที่ผมขอถามก็1ก็คือเรื่องของบรรพบุรุษที่เจ็บป่วยอยู่ต้องใช้เงินในการรักษาตัว2ในเรื่องของอาชีพที่เราทำมาปัจจุบันไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยนะครับแค่คงความเป็นคนในพื้นที่แล้วก็อยากอยู่ในพื้นที่แต่ถามหนี้สินมีไหมก็มี3ก็คือเรื่องของบุตรหลานรุ่นที่4เนี่ยได้ไปศึกษาต่อในพื้นที่ในจังหวัดเองก็ดีในกรุงเทพเองดีใช้เงินเป็นจำนวนมากเพราะงั้นถ้าเกิดคุณลื้อหลักเคยที่เป็นอาชีพหลักของเราไปแล้วในส่วนของบุคคล3คนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยท่านจะมีความคิดเห็นยังไงที่จะแก้ไขกับเรา
ด้านนายบัญชาสุขแก้ว ประมงจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่า การใช้หลักเคยของชาวบ้านบางชัน เป็นการตัดวงจรของสัตว์น้ำ เพราะเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำเหล่านี้ จะดักเอาลูกปลาที่ยังโตไม่เต็มที่ไปด้วย
สัตว์น้ำที่จับมาจากเครื่องมือชนิดนี้ 51% เนี่ยเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจนะครับอีก 49% เนี่ยเป็นปลาเป็ด ใน 51% เนี่ย80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์ที่ยังไม่ได้
ฝ่ายสถานที่ช่วยเก็บโต๊ะเก้าอี้คืนถอดป้ายแล้วกลับบ้าน
ระยะแรกเริ่มสืบพันธุ์เนี่ยเป็นการตัดวงจรเขา
อย่างไรก็ตามชาวบ้านเองก็ยืนยันว่า การจับสัตว์น้ำด้วยหลักเคยของเขา ไม่ได้ทำให้สัตว์น้ำลดน้อยลงแต่อย่างใด และหลักเคยที่ชาวบ้านบางชันใช้ในการจับสัตว์น้ำนั้น มีขนาดเล็ก จับสัตว์น้ำได้ในปริมาณที่พอเลี้ยงครอบครัวเท่านั้น และเป็นอาชีพหลักของหมู่บ้านบางชันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จึงหวังว่าหลังจากนี้ทั้งชาวบ้านและภาครัฐจะสามารถหาทางออกร่วมกันได้ พนิชช่างทองถ่ายภาพ เบญจลักษณ์เจริญศักดิ์ ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน